กินอะไรล่ะลูก อร่อยไหมล่ะลูก อร่อยมากนะเหรอ สุดยอดเลยนะ กินเก่งเลยเหรอลูก หนูอร่อยไหมลูก อร่อยแรงเลยนะ หนูกินอะไรครับผม หนูกินอะไรลูก ไอ้น้องกัปตันกินอะไรครับผม ทำไมล่ะลูก อร่อยมากเลยเหรอครับ ไปเที่ยวไหนมาวันเนี้ย หนูไปเที่ยวไหนมาลูก หนูไปเที่ยวไหนมา หนูไปเที่ยวไหนมาครับ ไปเที่ยวไหนมานะ ไปไกลเลยเหรอ สนุกไหมอ่ะ สนุกไหม ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับ จริงเหรอลูก สนุกมากเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอลูก สนุกขนาดนั้นเลยเหรอครับ สนุกขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฮะ น้อง Kaptan สนุกขนาดนั้นเลยเหรอลูก มันเป็นยังไงล่ะลูก มันสนุกขนาดไหนครับผม สนุกแรงเลยนะ สนุกแรงเลยนะ อืม สนุกขนาดนั้นเลยนะ สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ สนุกแรงเลยนะลูกนะ สนุกแรงขนาดนั้นเลยนะ อืม สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ สนุกแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
แก้วน้ำเลยอยู่ไหน
สนุกแรงขนาดนั้นเลยเหรอลูก จริงเหรอครับ สนุกแรงอะนะ สนุกแรง สนุกแรงมากเลยเหรอลูก
พ่อจ๋า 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 พ่อจ๋าดิ พ่อจ๋า เหมือนพระเจ้าจะพูดนะแต่พูดไม่ได้ พ่อจ๋าดิ อืม
อ่าจริงเหรอครับ จริงเหรอลูก ฮะ
เห็นแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก